พิซซ่าเนาะอันนี้ก็คือเมนูใหม่เนาะหันเก่าหันเดิมเดี๋ยวมาซิมก็คือต้นใหญ่ๆเลยนะครับใส่เอรื่อะเทศหันก็คือเป็นหันผองเสี้ยวหักเสี้ยวแพงนนะคือเก่ามีอะไรทุกคนแบบเห็ดมาแบบทอดๆเลยในนี้ก้อนยังขึ้นอยู่ซีดเดิมวางเงี

แซ่บจนหลบปุ Sch ๊บแซบจนหลบมือข้างนี่เลยแ่บแบทุนคนเอามือเลยเอามมาาเยหยุดกป๊บยดหกแบบนิ้เลยนะทุกคนทุบบบีเนาะ